สวัสดีครับคุณพี่ครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับ ครับผมกำนันบุญเลิศชูเงินครับคือทำเกษตรกรคือทำนาเนี่ยครับมาทำมาตั้งแต่เด็กอะนะ
ตั้งแต่เด็กนะครับ
ตั้งแต่ 40-50 ปีนะครับก็ยังทำอยู่
อ่าฮะ
จนเกษียณนี่ก็ยังทำอยู่
เห็นคุณพี่กำนันเล่าให้ฟังว่าโซนเนี่ยช่วงแล้งเนี่ยปราบเซียนมากผมไม่แน่ใจว่าปราบเซียนของคุณพี่หมายถึงยังไงครับ
มันมีปัญหาคือว่า แล้งจัดก็คือน้ำเค็มเข้ามานี่
น้ำทะเลมันหนุน
น้ำทะเลมันหนุนเข้ามา
หนุนมาถึงปทุมเลยเนี่ยนะ
ถึงปทุมเลยครับน้ำเนี่ยที่มันเค็มมันจะไปอยู่ปลายนานู่นนะครับ
อ๋อ
ไปอยู่ต้นปลายข้าวจะไม่ขึ้นหวานแล้วมัน
หวานแล้วไม่ค่อยโต
ตายหมด ไม่ขึ้นเลย
อ๋อเรียกว่าแถวนี้โดนกันทั่วหน้า
โดนกันทั้งนั้นนะยิ่ง ต้นทางปะกงปะเก็ตเนี่ยมันจะถึงก่อนเราเลย
อ๋อก็คือทำให้ผลผลิตข้าวมันไม่ดีเหมือนในอดีต
ไม่ดีไม่ดีน้ำเค็มนี่ทำให้เสียนาเลย
อ๋อของคุณพี่นาทั้งหมดนี่กี่ไร่อะฮะ รวมทั้งหมดเนี่ย
ทำ 40 ไร่ครับ42 ไร่
สมัยก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะไหมพี่
ก็ตกไร่ ละลูกนะ
เมื่อก่อนนี้ยาฆ่าแมลงใช้เยอะไหม
ก็ใช้เยอะนะครับค่าแมลงนะ
ฆ่าแมลงก็ใช้
ครับ
40 กว่าไร่สมัยก่อนพี่กำนันทำข้าวได้ประมาณกี่เกวียนช่วง
เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้เยอะนะ เมื่อก่อนนี้ได้ประมาณเต็มที่ก็20 เกียน22 เกียนเนี่ยเคยได้อยู่
ก็คือสูงสุด
สูงสุดครับ
แล้วถ้าไม่สูงสุดอ่ะพื้นๆอ่ะ
ก็จะอยู่ระดับนี้ล่ะ18 20
18 20 18 20เวียงไปเวียงมาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วก็วันหนึ่งมารู้จัก 4Tree ได้ไงครับ
พอดีผมก็ <laughs> เล่นเฟซแล้วก็ดูในเฟซ
ในเฟซ
โฆษณาในเฟซเยอะครับผมก็สนใจก็ลองดูทีแรกทดลองก่อนก็มันข้าวมันหวานไปแล้วใช่ไหม
อ่า
หวานไปนานแล้วก็ลองซื้อมา
อ่าฮะ
ลองใช้ดูไง ใช้ไป2 รุ่นเองสองเที่ยวเองฉีดก็ดูมันก็เขียวดีนะแล้วตอนออกรวงผมดูเด้อมัน หัวรวงมันใหญ่ผิดสังเกต
รวงใหญ่กว่าที่เคยเห็น
ครับรวงใหญ่รวงยาว
เดี๋ยวข้าวพันธุ์อะไรตอนนั้นที่ปลูก
ตอนนั้นมันข้าวหอมปทุมครับ
หอมปทุมกับโซนนี้ปทุมก็ต้องหอมปทุมมันเนาะใบเขียวขึ้น
<laughs> ใบเขียวใบตั้งนะ
ใบเขียวกี่วันถึงได้เห็นใบเขียวฉีดกี่วัน
ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้ว
อ๋อเพราะตรงนี้น้ำมันเป็นน้ำกร่อยบางครั้งบางอะไรดินมันไม่ดีก็
ครับ พอได้ พอถึงกำหนดใกล้จะออกผมก็ลองฉีดอีกเที่ยวหนึ่ง
ช่วงเป็นน้ำนม
เพราะ ครับผมออกดิ พอดีช่วงออกผมดูคนก็มาดูก็มันใช่อะไรเนี่ยข้าวมันลงใหญ่จังวะ
ก็คือเพื่อนๆแถวเนี้ยที่ทำนาเหมือนกัน
ครับก็มันอยู่ติดถนนอย่างเงี้ยมาเขาก็ต้องผ่านมาเขาก็ต้องมาดูแล้ว
ก็ เอาเห็นปกติมันไม่ใช่เม็ดใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ครับมันรวงยาวไง ปีนี้ สั่งปุ๋ยมา45 ลูก
ใช้ไป
ก็ยังเหลืออีก9 ลูก
อย่างน้อยๆประหยัดก่อนเลย 5,000 ค่าปุ๋ย
ครับ
ถูกป่ะมีปัญหาเรื่องแมลงไหมครับ
ที่สังเกตดูที่ผมฉีดไปครับแมลงไม่มีรบกวนเลยนะ
พวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดด
แต่
อะไรงี้มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่เข้าเลยหนอนกอหนอนห่อหนอนม้วน
ไม่ มีมีแต่แปลงข้างเคียงเขาหนอนชักไส้กินต้นนี่แดงเลย
แปลงข้างเคียงของพี่กำนันเนี่ยห่างไปกี่กิโลฮะ
<laughs> ก็เนี่ยติดกันนี่เลย
เนี่ยฮะข้ามคลองไส้ไก่ตรงนี้ไปนะฮะห่างกันไม่เกิน3
หัวนากัน ครับ ครับ
วาเนี่ยใกล้ๆแค่นี้เองยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้เลย
ครับ ไม่ได้ใช้
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ไม่มีเลยครับ
เพี้ยจักจั่นสีเขียว
ไม่มีอะไรข้าวก็ปกตินะ
ช่วงข้าวเล็กเพี้ยฟงเพี้ยไฟมาไหม
ไม่มีเลยไม่ได้ใช้เลย
ถามเลยไฮไลท์สุดท้าย ผลผลิตข้าวที่เกี่ยวมาล่าสุดเนี่ย40 กว่าไร่รวมแล้วได้กี่เกวียนครับ
ก็ตกประมาณ30 เกวียน
30 เกวียน
ครับ
จาก 20ตอนเนี้ยลดปุ๋ยไป9
ครับ
ลูก
ครับ
แต่ได้ข้าวเพิ่มอีก10 เกวียน
เพิ่มไหม ครับ
หอมปทุม
ครับไม่ใช่หอมปทุมรุ่นนี้ก็ขอ41
เอารุ่นนี้ ก็ขอ41ตอนนั้นราคาข้าวเป็นไง
ปีนี้ราคาดีหน่อย 8,200
เพิ่มมาอีก10 เกวียนก็ตก 82,000
ครับ ครับ
ลดปุ๋ยไปเกือบ10 ลูกแถมได้กำไรมาอีก 82,000 ประทับใจไหมครับพี่
ประทับใจ
ประทับใจขนาดไหนครับ บอกท่านผู้ชมด้วยครับ
ก็ถ้าทำมาก็ไม่เคยได้อย่างนี้นะปีนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดีใจและประทับใจมากเลย รุ่นต่อไปก็ต้องใช้อีก
พี่กำนันมีอะไรจะฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไทยบ้างวันนี้ที่ประทับใจอยากให้ ชาวนาไทยได้เห็นความประทับใจของพี่กำนันอีกครั้งครับ
ก็ ชาวนาด้วยกันก็อยากจะแนะนำมีของดีก็อยากแนะนำให้ใช้เหมือนกันนะ ใช้แล้วเยี่ยมเลยครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ
ผลผลิตเพิ่มครับครับแน่นอน
แน่นอน 100% ไหมพี่
100% ครับ
ครับวันนี้ทีมงานโฟทีก็เราขอลาไปก่อนเทปนี้นะครับขอขอบพระคุณคุณพี่กำนันอีกครั้งนะครับที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลกับเรานะครับแล้วก็วันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับผม ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ